ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพลอินนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมาตัดกระตอยนะครับเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็มีจำนวนสองร้อยห้าสิบต้นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้ก็จะมาตัดกระตอยกันแล้วนะครับเพื่อจะให้ลูกจริงเขาโตนะครับ สังเกตได้ว่าไอ้แปลงที่แล้วนะครับผมผมตัดแค่วันสองวันนี้มะม่วง อ่าโตเร็วมากนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ถูกแย่งอาหารแล้วนะครับ ทำให้ลูกจริงเขาโตเร็ว โอเคครับเพื่อนๆเนี่ยฮะนี่คือลูกกระตอยที่เราจะตัดกันก็จะไซส์ประมาณนี้ครับอันนี้ นี่ครับกระตอยก็ มีนะครับเพื่อนๆนี่มีมี ของแท้ก็เยอะกระตอยก็มีนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไง ตามมันมีไปตัดกระตอยกันนะผมไปครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะตัดกระตอยนะฮะ ลูกกระตอยของเรานะครับ เราก็จะมาตัดรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆนะจะได้ราคานะครับถ้ารุ่นเล็กเกินไปมันก็ น้ำหนักไม่ค่อยได้นะครับเพื่อนๆ นะฮะ ครับ ชำนาญแล้วครับผม ช่างของเรา นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะอันนี้เราตัดมาได้สักพักแล้วนะครับนี่ครับเพื่อนๆ จะไซส์ขนาดนี้เลยครับผมอันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองล้วนๆนะครับ โอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยว ข้างหน้านะครับผมจะเป็นกิจกรรมอะไร ในสวนม่วงนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับเพื่อนๆนะครับผมส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ